ว่า VANQUISH นั่นเอง
สำหรับทีม
เตรียมตัวเตรียมตัว
VANQUISH นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ เคยได้รับแชมป์ระดับเอเชียนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
VANQUISH ค่ะจากสโมสรมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้ทำคะแนนไปได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับ เรามาชมกันว่าวันนี้จะทำได้คะแนนได้ดีแค่ไหนนะครับ
ใช้การทำท่ายิมนาสติกนะครับ ประกอบกับการโยนท่านี้ครับ โอ้โห สมบูรณ์นะครับ โยนขึ้นไปบิดเกลียวสองรอบนะครับ
ตอนนี้กำลังเรียกคะแนนในท่าต่อตัวกลุ่มนะครับ
เดี๋ยวคอยติดตามชมการต่อตัวในเซตนี้ให้ดีๆนะครับ ก็จะมีทีเด็ดของทีมนี้อยู่
โอ้โห แข็งแรงมากครับ
โอ้โห
ครับแล้วก็เข้าสู่ในช่วง Cheer and Chant นะครับ เรามาดูว่าจะทำได้ดี
ถือว่าแข็งแรงครับ เพราะว่าการทำ motion นี้ต้องมีความคมชัด
โอ้โห
และท่านี้นะครับ
แข็งแรงมากครับ
ยากมากๆครับทำพร้อมกันสามกลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับแล้วก็ท่าแมงป่องอีกนะครับ
ขึ้นไปกับ แมงป่องนะครับหรือว่าสกอร์เปียนนะครับ และเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ มารอดูกันว่า ทีม VANQUISH จะมีทีเด็ดอะไรอีก
เรามารอชมนะครับ
โอ้
โอ้โห
โหโชว์ชัด หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ยากนะครับท่านี้ถือว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่ได้คะแนนค่อนข้างสูง นะครับ
จากสโมสรมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองนะฮะ
เยี่ยมมากๆ
คุณจอมต้นครับเชิญเลยครับ
ครับสำหรับทีม VANQUISH นะครับก็เคยได้รับแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้ก็เล่นได้ดีนะครับและค่อนข้างใช้ท่าในระดับที่สูงนะครับในการเล่นนะครับสังเกตว่าท่าสุดท้ายนี้ค่อนข้างยากมากนะครับโดยเฉพาะตัวกลางนะครับ
ผมนี่หยุดหายใจอะครับ
ครับ
ตลอด สุดยอดแข็งแรงยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะน้องๆ
ครับ เอาละครับทีมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับมาจากประเทศสิงคโปร์
ได้แล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมไลออนค่ะ